สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องแผนภาพ PFDs กับ P&IDs ที่ใช้ในการผลิตสารออกฤทธิ์สำคัญในยา หรือที่เราเรียกกันว่า APIs นะคะ ที่มาจากการสังเคราะห์ทางเคมี
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้สำคัญมากในอุตสาหกรรมยาเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเนื้อหาการเรียนรู้เรื่องนี้โดยตรงเลย ก็น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพเนาะว่าแผนภาพพวกนี้มันช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม แล้วก็ควบคุมกระบวนการผลิตที่มันซับซ้อนมากๆได้ยังไง
ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาเลย ตั้งแต่ภาพรวมของกระบวนการผลิต API แล้วก็ PFD มันให้ภาพใหญ่ยังไง P&ID ลงรายละเอียดตรงไหนบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือมันไปเกี่ยวกับ GMP หรือหลักเกณฑ์การผลิตยาที่ดีได้ยังไงบ้าง
ครับผม พร้อมครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ภาพรวมก่อนเลยนะคะ การผลิต API เนี่ยมีหลายขั้นตอนมาก แล้วก็ซับซ้อนพอสมควร ตั้งแต่เตรียมวัตถุดิบทำปฏิกิริยาเคมี ตกผลึก แยกสารทำให้บริสุทธิ์ อบแห้ง ไปจนถึงบดร่อนอะไรแบบนี้
ครับ
แต่ละขั้นนี่คือต้องคุมเป๊ะๆเลย โดยเฉพาะขั้นตอนหลักๆ อย่างปฏิกิริยาเคมีอุณหภูมิความดันเวลาเนี่ยต้องแบบเป๊ะจริง ๆ
ใช่ครับ ใช่เลย คือแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันส่งผลกับคุณภาพของ API สุดท้ายโดยตรงเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ การตกผลึกเนี่ยไม่ใช่แค่แยกสารออกมาเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนการทำให้บริสุทธิ์เบื้องต้นด้วย แล้วลักษณะผลึกที่ได้เนี่ยก็มีผลต่อคุณสมบัติตัวยาต่อไปอีก
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรืออย่างการอบแห้งก็ต้องคุมความชื้นสุดท้าย หรือที่เราเรียกว่า LOD Loss on Drying ให้ได้ตามเกณฑ์เป๊ะๆ อันนี้คือการประกันคุณภาพที่ส่งผลถึงคนไข้ที่ใช้ยาเลยนะครับ
โหสำคัญขนาดนั้นเลยนะคะ แล้ว PFD ล่ะคะ มันเข้ามาช่วยตรงไหน มันเหมือนแผนที่ภาพรวมใหญ่ ๆ เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย PFD เนี่ยมันให้ภาพรวมของกระบวนการทั้งหมดทำให้เราเห็นลำดับขั้นตอน เห็นอุปกรณ์หลักๆ ว่ามีอะไรบ้าง เช่น ถังปฏิกรณ์ เครื่องกรอง เครื่องอบ
ค่ะ
ใช้สัญลักษณ์ง่ายๆ แล้วก็มีเส้นโยง บอกว่าสารมันไหลจากไหนไปไหน
อ๋อ อย่างสมมติถ้าเป็น PFD การผลิต API ตัวหนึ่งชื่อ X ละกันนะคะ เราก็จะเห็นภาพว่ามี Reactor R101 R201 แล้วก็ต่อไป Crystallizer CR201 ผ่าน Filter F201 ไป Dryer DR201 อะไรแบบนี้ มีเส้นโยงๆบอกทางไหล
ถูกต้องครับ อาจจะมีข้อมูลสภาวะคร่าวๆกำกับไว้บ้างนิดหน่อย แต่ PFD เนี่ยมันก็จะให้ภาพรวมๆแค่นั้นไม่ได้ลงรายละเอียดลึก
แล้วถ้าอยากได้รายละเอียดล่ะคะ
นั่นแหละครับ คือบทบาทของ P&ID หรือแผนภาพท่อและเครื่องมือวัด
อ๋อ P&ID คือตัวที่ลงลึกในรายละเอียดของแต่ละส่วน แต่ละระบบย่อยๆ
ใช่เลยครับ ถ้าเราซูมเข้าไปดู P&ID ของระบบถังปฏิกรณ์ R101 ที่เห็นใน PFD เมื่อกี้นะครับ โอ้โห มันจะบอกหมดเลยตั้งแต่ตัวถังเอง หัวฉีดต่างๆ มีกี่รู ใบกวนเป็นแบบไหน ระบบให้ความร้อนความเย็นผ่านแจ็คเก็ต มีท่อทางเข้าออกยังไง มีวาล์วควบคุมอุณหภูมิ TCV Temperature Control Valve อยู่ตรงไหน
ค่ะ
รวมถึงพวกระบบความปลอดภัยด้วย เช่น วาล์วระบายความดัน หรือ PSV Pressure Safety Valve หรือบางทีมีแผ่นระเบิด Rupture Disc ด้วย การใช้ไนโตรเจนคลุม หรือ blanketing เพื่อป้องกันการติดไฟ
อืม
แล้วก็เครื่องมือวัดทุกตัวเลยครับ TE วัดอุณหภูมิ PI วัดความดัน LI วัดระดับของเหลว แบบว่าบอกหมดเลย
โห ละเอียดมากจริง ๆ ค่ะ แล้วความละเอียดขนาดนี้มันไปเกี่ยวกับ GMP หรือหลักเกณฑ์การผลิตยาที่ดีได้ยังไงคะเนี่ย
เกี่ยวมากเลยครับ เพราะ GMP เนี่ยหัวใจหลักคือการป้องกันความผิดพลาด ป้องกันการปนเปื้อน แล้วก็ควบคุมคุณภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
P&ID เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญมากในการออกแบบ แล้วก็ใช้ยืนยันด้วยว่าระบบต่างๆ มันเป็นไปตามหลัก GMP จริง ๆ ตัวอย่างเช่น การจัดการพวกตัวทำละลายที่อาจจะไวไฟ หรือเป็นพิษ P&ID จะต้องแสดงให้เห็นชัดเจนว่าออกแบบเป็นระบบปิด เพื่อความปลอดภัยของคนทำงาน และป้องกันการรั่วไหลสู่สิ่งแวดล้อม
อ๋อค่ะ เข้าใจเรื่องความปลอดภัย
ใช่ครับ เพราะถ้าทำความสะอาดยาก มันก็เสี่ยงต่อการปนเปื้อนข้ามผลิตภัณฑ์ได้ง่าย ซึ่งอันเนี้ยผิดหลัก GMP อย่างแรงเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เรื่องความสะอาดนี่สำคัญสุดๆ ในโรงงานยา แล้วเรื่องวัสดุที่ใช้ล่ะคะ เกี่ยวด้วยไหม
เกี่ยวมากครับ การเลือกใช้วัสดุที่สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ หรือ material of construction เนี่ยสำคัญสุดๆ P&ID หรือเอกสารอ้างอิงอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องระบุชัดเจนเลยว่าใช้วัสดุอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็น stainless steel เกรด SS 316L เพราะมันทนการกัดกร่อนได้ดี ไม่ทำปฏิกิริยาแล้วก็สะอาด
ค่ะ
แต่ถ้าเจอสารเคมีที่มันกัดกร่อนรุนแรงมากๆ ก็อาจจะต้องขยับไปใช้โลหะผสมพิเศษ อย่างเช่น Hastelloy เพื่อให้มั่นใจจริง ๆ ว่าจะไม่มีสารอะไรปนเปื้อนหลุดออกมาจากตัวอุปกรณ์ไปสู่ผลิตภัณฑ์ยาได้
อืมหืม
อันนี้คือการควบคุมตามหลัก GMP โดยตรงเลยครับ P&ID ก็เลยเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวที่รับประกันว่าโรงงานเนี่ยออกแบบมาถูกต้องตามมาตรฐาน GMP นะ
สรุปแล้วก็คือ PFD ให้ภาพรวมกระบวนการเห็นภาพใหญ่ ๆ ส่วน P&ID นี่ลงรายละเอียดเชิงลึกเลยในแต่ละระบบย่อยๆ
ครับผม
ทั้งสองอย่างนี้ทำงานคู่กันขาดไม่ได้เลย ไม่ใช่แค่เอกสารทางเทคนิคธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือสำคัญ เป็นหัวใจเลยในการทำความเข้าใจ ควบคุมตรวจสอบ แล้วก็รับประกันคุณภาพและความปลอดภัยของการผลิต API ที่ซับซ้อนมาก
ถูกต้องครับ เปรียบเหมือนมีทั้งแผนที่นำทางภาพรวม และแบบแปลนก่อสร้างที่ละเอียดมากๆของโรงงานผลิตยานั่นแหละครับ
ๆ ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ
ทีนี้ผมอยากชวนคิดต่อไปอีกนิดนึงครับ นอกจากที่เราจะใช้ PFDs กับ P&IDs ในการควบคุมกระบวนการผลิตในปัจจุบันแล้วเนี่ย ลองคิดดูว่าในอนาคต ข้อมูลรายละเอียดมหาศาลที่อยู่ในแผนภาพพวกนี้ มันจะสามารถถูกนำไปวิเคราะห์ต่อยอด เพื่อปรับปรุงกระบวนการผลิต API ให้ดีขึ้นไปอีกได้ยังไงบ้าง เช่นทำให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ลดของเสียให้น้อยลง หรือแม้กระทั่งทำให้กระบวนการมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
อ๋อ น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็น่าสนใจสำหรับการพัฒนาในอุตสาหกรรมยาต่อไปครับ